ส่องประวัติเดียร์ลอง สตรีมเมอร์สาย ASMR อดีตฉายาเจ้าหญิงดิสนีย์เมืองไทย เป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนแรงที่ชาวเน็ตกำลังถกสนั่นบนโลกโซเชียล จากกรณีที่เดียร์ลองได้ทำคอนเทนต์บน OnlyFans ซึ่งเดียร์ลองเองก็เป็นหนึ่งในครีเอเตอร์บนแพลตฟอร์มดังกล่าว ก่อนที่จะถูกดูดคลิปออกมา จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในสังคม แต่สำหรับหลายคนที่ไม่ได้ติดตามวงการยูทูบเบอร์สาย ASMR วงการสตรีมเมอร์หรือครีเอเตอร์บน OnlyFans ก็อาจจะไม่รู้จักเดียร์ลองมากนัก วันนี้ทางทีมงานข่าวสดจะพาทุกคนมารู้จักเธอคนนี้ให้มากยิ่งขึ้น สำหรับเดียร์ลองก็เป็นชื่อในวงการของกวาง อาริสา เสียงลือชา เกิดเมื่อวันที่ 27 เมษายน 2539 จบการศึกษาในระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนพระแม่มารีสาธรกำลังศึกษาในระดับปริญญาตรี คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขา Voice จากสถาบัน Superstar College of Asia โดยเธอนั้นเริ่มต้นเข้าสู่วงการด้วยการเป็นสตรีมเมอร์ cast เกมภายใต้ชื่อเดียร์ลอง ตั้งแต่ปี 2554 ก่อนที่จะผันตัวลงสมัครเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันบนเวที Thailand Got Talent Season 4 ในปี 2557 และสามารถคว้าอันดับที่ 6 ด้วยวัยเพียง 18 ปี โดยเฉพาะการร้องเพลง Happy Working Song เพลงประกอบภาพยนตร์ดิสนีย์ Enchanted ซึ่งด้วยน้ำเสียงอันไพเราะเหมือนกับเจ้าหญิงนั้น ก็เริ่มทำให้เธอมีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้น และทำให้เธอเป็นที่รู้จักอย่างมากในนามเจ้าหญิงดิสนีย์ของเมืองไทยไปโดยปริยาย และดูเหมือนว่าชื่อเสียงของเธอจะโด่งดังมากขึ้นไปอีก หลังจากที่เธอนั้นได้หันไปทำคลิปสตรีมเสียง ASMR ซึ่งเป็นการทำเสียงเพื่อกระตุ้นระบบประสาททำให้ผู้ฟังรู้สึกผ่อนคลายได้ด้วยเสียง ซึ่งเธอได้นำเสนอผ่านแกดเจิตที่หลากหลาย อาทิเครื่องแคะหู กล้อง VR หรืออุปกรณ์เกมมิ่งทำให้ยอดติดตามบน YouTube อลิสา ASMR สูงกว่า 600,000 คนเลยทีเดียว จึงถือได้ว่าเธอนั้นเป็นคนแรกๆของประเทศไทย ที่ทำให้เธอกลายเป็นยูทูบเบอร์สาย ASMR เบอร์ต้นๆของเมืองไทย จนในที่สุดเธอก็มีโอกาสได้เซ็นสัญญากับค่าย Online Station ในโครงการ Facebook Gaming ซึ่งในปัจจุบันเธอก็ได้ผลิตคอนเทนต์มาให้แฟนๆ ได้ติดตามอีกหลายรูปแบบด้วยกัน ไม่แปลกใจเลยว่าเธอจะมีชื่อเสียง และก้าวขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งสตรีมเมอร์สาย entertain แถวหน้าของประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันเดียร์ลองก็ได้ก้าวเข้าสู่สายคอนเทนต์ครีเอเตอร์ออนไลน์เต็มตัว สลัดภาพเด็กสาววัยใสในชุดนักเรียน บอกลาฉายาเจ้าหญิงดิสนีย์และกลายเป็นตัวเองกว่าที่เคยเป็น ทั้งยังได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ด้วยการเปิดช่อง OnlyFans ที่เป็นของตนเองภายใต้ชื่อเดียร์ลอง ซึ่งก็จะมีการลงคอนเทนต์ที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละวันด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ